สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู แรดิชนะคะ <laughs> สวนรกๆไปหน่อยนะคะ <laughs> ฝนตกเยอะมาก ตกหลายวัน สองสามวันติดต่อกัน อันนี้เราปลูกต้นไผ่ไว้นะคะ ไว้สองกอ เนี่ยรอยนกมันมาคุ้ย นกมันมากิน อ่า ไส้เดือนนะคะ มันก็มาคุ้ยเนี่ย แล้วก็แซมด้วยกระเทียม ก็จะมีต้นตะไคร้ ปลูกทิ้งๆไว้นะคะเนี่ย แล้วก็จะมีต้นมิ้นท์ สะระแหน่ ใบใหญ่มาก อันนี้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยถอนมีเยอะนะคะเนี่ยถอนทิ้ง แล้วทีนี้รากมันรากมันน่ะยังอยู่ใต้ดิน แล้วมันก็ขึ้นมาค่ะ เมื่อก่อนถอนทิ้งหมดเลย แต่ว่าเราคือมองไม่เห็นรากมันที่อยู่ข้างล่างนะคะเนี่ย พอดีช่วงนี้ฝนตกดีมันก็ขึ้นงามมากค่ะ ปล่อยไว้ ไว้ทำลาบ นี่นะคะมาดูแรดิช อันนี้หว่านทิ้งๆไว้นะคะเนี่ย โห หัวใหญ่มาก อันนี้ก็คือหว่านทิ้งๆไว้ เนี่ย รอย <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นหนอนหรือว่าเป็นหอยทากมากิน ตัวทากเยอะ เนี่ย เปิดให้ดู ก็คือมีพอดีช่วงที่เอาไอ้ต้นไผ่มาลง มันมีพื้นที่ข้างๆเหลือก็เลย ก็เลยเอาแรดิชอะค่ะ มาโรยๆไว้ เดี๋ยวเรามาถอนดูนะคะเนี่ย หัวใหญ่ใช้ได้นะคะเนี่ย นี่หัวนี้เป้งเลย โห ใหญ่มาก เฮ้ย อันนี้เป็นแรดิชขาว เพิ่งเคยเห็น ไม่เคยเห็นเลยนะคะเนี่ย มันอยู่ในถุงนะคะ คือเมล็ดมันอยู่ในถุงอะเราโรยมาเราไม่รู้ว่าเราได้อะไร นี่ด่วน อืม อันนี้ก็น่ากิน กำลังดี เก็บหมดเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาโรยใหม่ อุ้ย โอ้ใหญ่มาก นี่มีมีผักชีด้วยนะคะเนี่ย โรยไว้ บางส่วนคือคือโดนทากกินไปแล้วค่ะ อันนี้เก็บเลยค่ะ นี่ อันนี้วัชพืชถอนทิ้งจ้ะ นี่ทางนี้ทางนี้ โอ้โห นี่ยาว โอ้โห อืม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยค่ะ ไม่ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไร แต่วันนี้เห็นแรดิชสวยก็เลยอยากถ่ายมาให้เพื่อนๆดู นี่ สวย ถอนเลยสามหัว นี่ ฮ่านี่เป็นแรดิชทั้งหมดนะคะ มีไม่เยอะแต่ก็พอกินค่ะ เดี๋ยวเราก็ ถอนเสร็จนะคะ แล้วก็เกลี่ยดินใหม่ แล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ใหม่ค่ะ แล้วก็ค่อยมาโรยเมล็ดนะคะ ก็ทำวนไปค่ะ ช่วงนี้ เดือนนี้มันเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ เป็นช่วง สปริงเดือนสุด เออ ใช่ค่ะ สปริงเดือนสุดท้าย นะคะ คือฝนมันเยอะ ฝนยังเยอะอยู่ ยังยังเย็นเย็นอยู่ ยังปลูกได้ จริงๆ ผักพวกนี้ปลูกกินได้ทั้งปีอะค่ะ เพียงแต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยเราก็ ปลูกอย่าให้เขาโดนแดดเยอะเกินไป ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ